จะเป็นโค้ดลูกซองควงที่อัปเดต สวัสดีวัยรุ่นเมากาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับวันนี้เกม Free Fire นะครับวันนี้พี่บอมมีโค้ดมาแจกซึ่งเป็นโค้ดอะไรไปไม่ได้นอกจากที่พี่บอมถืออยู่นะครับก็เป็นลูกซอง เอ็ม หนึ่งหนึ่งแปด นะครับลูกซองควงนั่นเองนะฮะแจกหนึ่งโค้ดนะครับก็ก่อนที่จะไปฟังกติกาหรือว่ายังไงก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ก่อนนะครับก็ตอนนี้ก็ หกหมื่น กว่า sub แล้วนะครับก็เป้าหมายก็ต่อไปก็คือ เจ็ดหมื่น เนาะจะแจกอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับกติกาข้อหนึ่งนะฮะกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กดแชร์ไปหน้าเฟซของตัวเองนะครับแล้วก็พร้อมบอกเหตุผลในหน้าเฟซว่าทำไมถึงอยากได้ลูกซองควงอยากได้โค้ดลูกซองควงนะครับแล้วก็พี่บอมจะไปดูนะเหตุผลใครโดนใจรับไปเลยหนึ่งลูกหนึ่งโค้ดนะฮะสองกล่องนะครับสองกล่องแบบไหนแบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะฮะนี่ แบบนี้เลยนะครับพี่บอมก็ยังไม่ได้ถาวรเลยนะฮะก็ได้มาอีกสองกล่องนะฮะแบบนี้เลยนะครับง่ายๆนะครับผมก็รับกันไปเนาะวันนี้พี่บอมอัดไว้ก่อนนะสำหรับคลิปนี้นะครับไม่เห็นอะไรอัปเดตใหม่ใช่ไหมก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ก็คือคลิปที่พี่บอมลงก็คือคลิปนี้ก็คือพี่บอมไม่ว่างนะพรุ่งนี้นะครับเจอกันอีกทีก็ประมาณหกโมงนะครับตอนที่ stream ถามว่าใครอยากได้เพชรนะครับก็มาดู stream นะครับผมมาพรุ่งนี้นะครับก็จะมีตอบคำถามให้นะครับแล้วก็ใครตอบถูกก็ได้เพชรนะครับน่าจะสุ่มตอบคำถามประมาณสองคำถามนะฮะก็ประมาณสองร้อยเพชรนะครับใครอยากได้เพชรก็มาติดตามรับชมในแฟนเพจ One Piece T-Bomb นะครับพรุ่งนี้จัดกิจกรรมแข่งทัวร์นาเมนต์ Free Fire นะครับยังไงก็มารับชมและมาเชียร์ทีมเชียร์ได้นะครับมาช่วยกันเชียร์มาช่วยกันไลค์มาช่วยกัน คอมเมนต์นะครับผมเนาะก็บอกกันหน่อยนะกันนะครับผมเนาะโอเคเดี๋ยวย้ำกติกาอีกรอบหนึ่งนะฮะกดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้ไปหน้าเฟซของตัวเองพร้อมเหตุผลและและข้อสุดท้ายก็คือ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ ยู ไอ ดี และชื่อ Facebook ที่ตัวเองแชร์คลิปนี้แบบสาธารณะไว้ใครไม่แชร์แบบสาธารณะก็อดนะครับผมถ้าพี่บอมเปิดเข้าไปปุ๊บไม่ได้แชร์ก็อดเหมือนกันนะครับเนาะก็ตามนี้เนาะแล้วก็คลิปเมื่อวานใช่ไหมอ่ะเอาถือว่าเป็นเมื่อวานก็คืออ่าพี่บอมแจกโค้ดอิชิตันไปนะฮะก็ใครที่ใส่ทันก็โชคดีไปเนาะใครใส่ไม่ทันก็มาถามว่าอ่า ผมใส่ไปหมดแล้วอ่าคุณคุณมากี่กี่นาทีคุณมากี่หลังชั่วโมงหลังนะครับคุณจะใส่ทันไหมนะครับผมก็บอกประมาณนี้แหละนะครับมันใส่ไม่ได้ทุกคนหรอกนะครับคนที่มาตั้งหน้าตั้งตาดูแหละก็คือใส่ทันก็คือใส่ได้จริงๆนะครับผมแล้วก็น้องเขา
สวัสดีค่ะวันนี้เราสองคนก็จะบอกเกี่ยวกับเว็บเกมโซนไทยเว็บนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
ว่ามีอะไรบ้างหนึ่งนะคะ ก็จะมี ไอ ดี เกม
ตรงนี้เลยค่ะ
มีบัตรเติมเกม
ตรงนี้
มีสินค้าไอที
ตรงนี้ค่ะ
มีระบบชำระเงินง่ายๆ ระบบอัตโนมัติ สาม ช่องทาง
ตรงนี้ ตรงนี้
และที่สำคัญยังมีระบบสุ่มรางวัลบัตรเติมเกมมูลค่าสูงสุด หนึ่งพัน บาทด้วยนะ
ตรงนี้เลยค่ะ
อย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เขาก็อุตส่าห์เอาให้มาเนาะแล้วยังมาบอกว่าใส่ไปแล้วอีกนะครับอืมเขาถ่ายรูปเป็นฝาเลยผมก็ตั้งหน้าตั้งตาพิมพ์มาให้เนาะแล้วก็มาว่าแบบนี้มันก็นั่นแหละนะครับไม่เป็นไรนะที่พี่บอมไม่ ตามนี้นะครับ คุณพอใจกับการอัปเดตมากแค่ไหน ก็พอใจในระดับปานกลางนะครับ คุณเล่นโซนฟรีสไตล์บ่อยแค่ไหน โอ้โห ไม่ ไม่ค่อยเล่นเลยนะฮะ หนึ่ง สอง สาม ครั้งแค่นั้นนะครับ คุณชอบเล่นโหมดฟรีสไตล์ ไหม อืม พูดคุยกับคนอื่นจุดออกรบเหรอ ผมชอบอันนี้นะครับ แล้วก็สนามแข่งรถไม่ชอบครับ ทดลองอาวุธนะฮะ พูดคุยกับคนอื่นแค่นี้ครับ ให้กิจกรรมต่างๆบนโซนฟรีสไตล์อ่ะ ผมให้ สี่แล้วกันนะครับ ผมให้สี่ โซนพูดคุยผมให้สามนะครับ สนามแข่งรถผมให้หนึ่งนะ ผมไม่ชอบเสียงมันนะฮะ ประโยชน์หนักนะ ประสบการณ์ในโฟนฟรีสไตล์มากแค่ไหน มีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์นะ อ่า นะครับ ฟังก์ชันอื่นๆที่ในโฟนฟรีสไตล์นะครับ ผมขอเป็น อยากให้ เออ นี่แหละ เกมวิดีโอตีนี่แหละนะครับ คุณได้เล่นโหมด สี่ วี สี่ แบบจัดอันดับนะครับ เกมเกมหรือไม่เล่นนะครับ คุณคิดยังไงโหมด สี่ วี สี่ จัดอันดับ อ๋อ คุณอยู่ในอันดับไหน เฮโรอีกนะครับผมนะฮะ คุณคิดอย่างไรกับระบบป้องกันตกแบบแรงอ่า ดีมากนะครับ ดีมากนะ คุณเจอผู้เล่น เอ เอฟ เค หลุดออกจากโอบ่อยมากนะครับ คุณคิดยังไงกับระบบการลงโทษ เอ เอฟ เค ชอบมากครับผมนะฮะ สวยสวยสวยนะครับ ก็มาช่วยกันตอบหน่อยนะทุกคนนะครับ คุณคิดว่าการปรับปรุงการปรับแพร่โอเคครับ ดีแล้วนะครับ คุณเคยอย่างไรกับฟีเจอร์การเปลี่ยนแปลงผู้เล่นนะครับ ก็ ไม่ออกความคิดเห็นดีกว่านะครับ ดีกว่าระบบเดิมนะฮะ อยากให้ผู้เล่นเพิ่มอะไรระบบเพิ่มด่านใหม่นะครับ คุณคิดยังไงกับโหมดออกอาวุธชอบนะครับ เลยนะครับ ตามนี้นะครับ เข้าใจนะฮะ ช้าเกิน ขอไปไวๆเลยแล้วกันนะครับ ขอไปแบบไวๆนะฮะ เพราะว่าผมอ่านมาก่อนแล้วนะครับ อ่ะ ผมไปไวๆเลยนะครับ โหมีโคตรเยอะทุกคน เสียเวลามาตอบหน่อยนะครับ เยอะจริงนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ นี่ครับ มาเติมมาตอบให้เกมหน่อยละกันนะครับ ทุกคนนะฮะ เสียเวลานิดนึงนะครับ ก็ นี่แหละนะครับ เป็นอะไรที่ดีนะครับสำหรับ อ่า การแบบว่ายังไง พัฒนาเกมนะครับมีร้อยข้อนะครับทุกคนนะฮะก็มาช่วยหน่อยละกันนะครับผมอ่านไปบ้างแล้วนะครับผมนี่แหละนะครับสิ่งที่ผมรู้ผมก็รู้นั่นแหละนะครับทุกคนเดี๋ยวมันจะกินเวลาทุกคนไปเยอะกว่านี้นะครับ ตามนี้นะครับ ผมชอบผมเป็นผมเพศอะไรชัดเจนนะครับก็คลิกไปนะครับ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วมีแปดสิบข้อเลยครับ ป้าถอนะครับ ผมอายุยี่สิบสามนะครับผมนะฮะตามนี้ครับ <coughs> จึ๊ก โอ้โหเกมเอาตัวรอดเกมไหนที่ไปพร้อมๆกับเกม Free Fire ผมผม พับ จี นะครับผมเล่น พี จี พับ จี นะกูเคยเติมเพจ Free Fire หรือไม่เคยดีครับโอ้ติ๊กผิดติ๊กผิด กูเคยเติมเพจ Free Fire รอบประเภทไหนโอ้โหเยอะแล้วนะครับนี่ สองพัน ห้าพัน นะครับ จุ๊บ เรียบร้อยอ้าว อ่ะโอเคครับ เรียบดิต้องเรียบดิ โอ้โหผมผมตั้งใจตอบให้เจมเลยนะเนี่ยจริงๆผมไล่อ่านมาหมดแล้วนะครับอ่ะ โอเคผมผมตอบให้แล้วนะโอเคครับ โอเคเจมน่าจะโอเคแล้วล่ะ <coughs> เจมบอกผมตอบเยอะไปอะไรเงี้ยเป็นไปไม่ได้นะครับ อ๋อเขาให้ตอบสามข้อเถอะ ให้ตอบมากกว่าสาม หรือเปล่า นี่ไงนะครับ สามข้อนะครับ น่ะโอเคป่ะ ดุ๊บเรียบร้อยนะครับทุกคน แบบนี้นะครับก็ ทำให้เกมหน่อยแล้วกันนะครับผมทุกคนนะฮะแบบนี้นะครับง่ายๆนะครับก็เสียเวลานิดนึงนะก็มาทำให้เกมหน่อยแล้วกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วครับวันนี้มาไกลมายาวแล้วนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับ